Lab Static Route Configuration นะครับ มาดูกันนะนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย อย่าเพิ่งไปดูโจทย์นะครับ ดู Network Diagram ก่อนนะครับ Network Diagram ก่อน ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ จาก Network Diagram ตรงนี้นะ ที่ผมโชว์ให้เราดูอยู่นะครับ มันมีเราเตอร์ตัวไหนบ้าง เราเตอร์ตรงนี้ที่ชื่อว่า เอส คิว สอง เราเตอร์ตรงนี้ เอส คิว หนึ่ง เราเตอร์ตรงนี้นะครับ เป็นเราเตอร์ที่เป็นชื่อว่า branch สาขาแล้วกันนะครับอ่าโอเค เราไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของชื่อเราเตอร์สักเท่าไหร่นักนะครับ แต่เท่าที่สังเกตดูนะครับ ตรงเนี้ยมีวง network อยู่ทั้งหมดกี่วง เดี๋ยวผมลากดูนะ นี่หนึ่งวง อันนี้คือสองวงนะครับ มีสามวง network อันนี้คือมีอีกวง network หนึ่งก็เป็นสี่วง network นะครับ นับขาของเราเตอร์ก็ได้นะครับ คือเราไม่ ถ้าถามเกี่ยวกับวงของ ไอ พี วงของ Subnet วง network นะครับ เราไม่ต้องสนใจสวิตช์เพราะสวิตช์เนี่ยมันไม่รู้จัก ไอ พี อยู่แล้ว พอมันไม่รู้จัก ไอ พี เนี่ย มันไม่สามารถมาแบ่ง ไอ พี เป็นวงหนึ่งสองวงสามวงได้นะครับ เราจะโฟกัสไปที่ในส่วนของเราเตอร์เท่านั้น เราจะสนใจในส่วนของเราเตอร์นะครับ แสดงว่าตรงนี้มีทั้งหมดเนี่ย อันนี้หนึ่งวง network แล้ว อันนี้สองวง network สามวง network และก็นี่คือสี่วง network นะครับ มีทั้งหมดสี่วงนะ จากภาพนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้แค่ feature ที่เป็น access point นะครับ ไม่ได้มาทำตัวเป็นเราเตอร์หรืออะไรเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามองเป็นวง network วงเดียวกันนะครับ แล้วโจทย์ต้องการอะไรอะนะครับ คือเขาบอกว่าจาก Network Diagram นะครับ ให้ตั้งค่าบนเราเตอร์ตามหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ ตรงนี้โอเค คือบอกไว้ก่อนเลยนะอ่าถ้าเราสิ่งที่เราต้องตรวจสอบก่อนเนี่ยคือก็บอกว่าอ่าเชื่อมต่อไปตามเป็นไปตาม Network Diagram หรือไม่อ่านี่ก็ Network Diagram เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ตรงกันนะครับอ่าเราเตอร์ต้องมี ไอ พี ที่ interface เรียบร้อยเลยนะ อันนี้เราเซตมาแล้วนะครับอ่าแล้วก็โน้ตบุ๊กหรือเซิร์ฟเวอร์หรือ client พวกนี้เขามี ไอ พี มาเรียบร้อยหมดแล้วเหมือนกันนะครับ มี ไอ พี มาเรียบร้อยหมดแล้วหมดแล้วเหมือนกันนะครับ เราต้องมาตั้งค่าอะไรบ้าง Static Route บน Router Branch เอช คิว หนึ่ง เอช คิว สอง ก็คือบนนี้ครับ เอช คิว และก็ที่ Branch นะครับ ตั้งค่า Static Route บน Branch นะครับ บน Router เอช คิว หนึ่ง Router เอช คิว สอง นะครับ เอาให้ Client เนี่ยและ Server เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันได้ เชื่อมต่อกันได้ด้วยวิธีอะไร เรา test ทดสอบด้วยการ ping ก็ได้ครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Client เนี่ยสามารถ ping เจอตรงนี้ไหมนะครับ Client สามารถเข้าเว็บได้ไหม ping เจอ ดี เอ็น เอส นะครับ ใช้งาน ดี เอ็น เอส ได้ไหม เหมือนทดสอบมาเนี่ยสัญญาณถึงปรินเตอร์ไหม ถ้าถึงกันเนี่ยแสดงว่าเราเซตตั้งค่า Static Route เนี่ยเรียบร้อยแล้วอ่า work แล้วนะครับ ตรงนี้ โอเค ถ้าเข้าใจไดอะแกรมเข้าใจโจทย์นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเนาะนะครับ lab ตอนนี้เนี่ย client เนี่ยโน้ตบุ๊กเนี่ยสามารถ ping ไปเจอแค่ gateway หรืออะไรของมันแค่นั้นนะ ไม่สามารถที่จะสื่อสารข้ามวง network ได้นะครับณตอนนี้นะยังไม่สามารถที่จะสื่อสารข้ามวง network ได้ทำ lab เสร็จเมื่อไหร่เราจะสื่อสารกันได้ เราจะ ping เจอนะครับ โอเค มาไล่ดูนิดนึง ก็บอกว่าให้เช็คก่อนว่า branch หนึ่งเนี่ยนะครับ branch หนึ่งเนี่ยมี ไอ พี จริงหรือเปล่าอ่าขออนุญาตเช็คนะครับ คลิกที่ branch หนึ่งนิดนึง โอเค เข้ามาอ่า enable show ไอ พี interface brief enter อ่านะครับคำสั่งนี้นิยมใช้มากๆนะครับอ่าถ้าที่เช็คดูเนี่ยไม่มีประเด็นนะ เพราะว่า show ไอ พี interface brief นะครับ ไอ้ขาศูนย์ทับศูนย์เนี่ยมี ไอ พี เบอร์นี้แล้วศูนย์ fast ศูนย์ทับหนึ่งมี ไอ พี เบอร์นี้แล้วนะครับ branch หนึ่งคือตัวไหนนี่ สิบจุดสิบจุดสิบจุดสอง ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือตรงนี้อ่าก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน status up หมด up หมดไม่มีประเด็นนะครับอ่านี่คือเคลียร์นะนะครับ ผมไล่เช็คก่อนนะครับอ่าในส่วนของ เอส คิว หนึ่ง ก็เหมือนกัน ผมขออนุญาตเช็คนิดนึงที่เป็น เอส คิว หนึ่ง ว่ามีครบไหม อันนี้ต้องมาก่อน show ไอ พี interface brief ดูแค่คร่าวๆครับว่า interface นะครับอ่าผมโชว์มาอีกทีนึงนะ พอดีขอขยายมันยาวนิดนึงจะได้ดูง่ายนะครับ show ไอ พี interface brief ดูเนี่ย โอเคศูนย์ทับศูนย์กับศูนย์ทับหนึ่งมี ไอ พี เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวสุดท้ายเช็คดูนิดนึงนะครับ เช็คดูนิดนึง ที่ เอส คิว สอง ดูว่ามี ไอ พี ไหม โอเค show ไอ พี interface brief อ่า มีศูนย์ทับศูนย์กับศูนย์ทับหนึ่งมี ไอ พี เรียบร้อยแล้วในส่วนของ เอส คิว สอง ก็ถือว่ามี ไอ พี ปกตินะครับ อ่าเขาบอกว่าตรงเนี้ยที่เราเคยคุยกันเนี่ย มันมี network อยู่ทั้งหมดกี่วง กี่ subnet หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัว branch ตรงเนี้ยมันจะรู้จักอยู่แล้วคือสองวง network นี้นะ ถือว่าเป็น connected เป็น connected ขึ้นของมัน มันต้องทำ static route มาหาวงนี้ และก็วง network นี้ให้ได้นะครับ คือเบื้องต้นถ้าเรา test ตอนนี้เรา test ping ดูนิดนึงนะ เรา test ping ดูเนี่ย คือมันต้อง ping ไม่เจอ เพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ยคือ client มาหา web server ลองดูครับ เนี่ยมัน fail อ่า นี่นะ มันขึ้น fail เลยนะครับ คือ ping ไม่เจอ ลองอีกทีนึงก็ได้ อ่า เนี่ยคือ คือยังไงก็ fail นะครับ ยังไม่มี route นะครับ อ่า ผมคลิกมาที่ส่วนของ branch นะนะครับ ผมลองโชว์ ไอ พี route ดูปุ๊บเข้าไป เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนิดนึง ตอนนี้ผมอยู่ที่ในส่วนของ branch หนึ่งนะครับ ผมโชว์ ไอ พี route ดูเนี่ย มันขึ้นตัว C อยู่ สอง ตัว สองบรรทัด แสดงว่าเนี่ยมันมี connected อยู่ สอง บรรทัด ตัว C มันย่อมาจากอะไรลองไปดูนะ นี่ไงครับ connected route นะครับ อันนี้คือ connected connected ที่ชื่ออะไร สิบจุดสิบจุดสิบ กับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง อันนี้ สิบจุดสิบ ก็มีแล้ว หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง เนี่ยที่ก็บอกว่ามันรู้จักอยู่แล้ว อยู่ทาง interface ไหนของมัน มันรู้จักอยู่แล้วนะครับ เราต้องทำ static route มาหา สอง วงนี้ให้ได้ โอเค อ่ะ ผมเริ่มทีละอันนะครับ ผมเริ่มทีละอันเนาะนะครับ นี่คือ นี่คือเฉลยนะนะครับ นี่คือเฉลย เริ่มที่ branch ก่อนนะครับ branch ก่อนนะครับ branch ก่อน สังเกตเขาพิมพ์อย่างนี้ ไอ พี route นะครับ ไอ พี route ไป สิบจุดสิบจุดสิบจุดสี่ นี่ครับ ไอ พี route ไป สิบจุดสิบจุดสี่ สองห้าห้า สองห้าห้า สองห้าสอง นะครับ สองห้าห้า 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 สองห้าสอง คือตรงนี้คือ slash สามสิบ มาจาก slash สามสิบ next hop คือใคร คือ สิบจุดสิบจุดสิบจุดหนึ่ง คือ next hop คือเบอร์นี้ เห็นไหมครับ คือ สิบจุดสิบจุดหนึ่ง เนี่ยถ้าก็พิมพ์บรรทัดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย รู้จักวงนี้เพิ่มแล้ว ยังไงต่อ branch หนึ่งต้องรู้จักวงนี้ด้วย หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้า ก็ ไอ พี route ไป หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหกจุดศูนย์ ตรงนี้คือ slash ยี่สิบสี่ นี่ครับ หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหกจุดศูนย์ slash ยี่สิบสี่ ให้ไปทางไหน ถ้าจะโยน packet ออกไปที่ หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหก นะ ให้ไปทาง สิบจุดสิบจุดหนึ่ง ก็คือให้โยนออกมาทางนี้เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือเนี่ย ถ้าคุณจะไป network ตรงนี้นะ ให้อ่านะครับ ให้ส่ง packet มาที่ตรงนี้ นี่คือเราก็จะรู้จักหมดแล้วที่ในส่วนของ branch หนึ่งอ่ะ ผมลองมา config ดูนะครับ config ดูนิดหนึ่ง config terminal นะ อ่า ไอ พี route นะครับ ไปที่ สิบจุดสิบจุดสิบจุดสี่ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าสอง นะครับ ไปทาง สิบจุดสิบจุดสิบจุดหนึ่ง enter เรียบร้อยแล้ว รู้จักหนึ่งวง อีกวงนึงใช่ไหมครับ ที่เราต้องทำ ไอ พี route หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหกจุดศูนย์ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ ในกรอบ สิบจุดสิบจุดสิบจุดหนึ่ง enter นี่คือเสร็จแล้วนะ ขออนุญาต copy ใส่ Notepad ไว้สักนิดนึง โอเค โอเค อันนี้เรากำลังอยู่ในส่วนของ lab static route นะ อันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งค่าเข้าไปเมื่อกี้นะครับ เราอยู่ในส่วนของ lab static route โอเคครับ อ่า นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ Lab Static Route ตรงนี้คือเสร็จแล้วในส่วนของ branch หนึ่งนะครับ ถ้าผมมาโชว์ ไอ พี route ดูนิดนึงนะครับ โชว์ ไอ พี route enter มาดูกันนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อก่อนจะมีแค่ไหนที่เราโชว์ ไอ พี route มันจะมีแค่ connected อยู่สองวงก็คือ หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่ง กับ สิบจุดสิบ นะครับ ก็คือ สิบจุดสิบ กับ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง เป็นแบบนี้นะครับ อ่า มันมีเพิ่มอะไร เพิ่ม static route ขึ้นมา static route ขึ้นมาอีกสองบรรทัด ก็คือมาที่วง สิบจุดสิบจุดสี่ กลับมา static route ที่มา หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้า นี่ครับ อ่า ขึ้นมา แสดงว่านี่คือรู้จัก สี่ วง network แล้ว รู้จัก สี่ วง network แล้วนะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้คือถือว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราทยอยเรื่อยๆนะครับ ไปที่ในส่วน อ่า เดี๋ยวผม copy ตรงนี้ไว้นิดนึงที่เราโชว์กันไว้ เอา copy พลาดนะ แป๊บหนึ่งเอาใหม่ เผลอไปเลือกวางนะครับ โชว์ ไอ พี route เนอะโชว์ ไอ พี route ที่เราโชว์กันเมื่อกี้ ขออนุญาตตัดบางส่วนออกนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ดูรกหูรกตาหน่อย อืมนะครับ ดูแบบสบายตานิดนึง โอเค เรา verifying กันด้วยนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น config เป็น config ที่เรา config เข้าไป ขอเขียนสั้นๆพอ เรียบร้อย เราไปที่ เอช คิว หนึ่ง บ้างครับ เอช คิว หนึ่ง ก็คือตัวนี้ ตัวที่อยู่ตรงกลาง อ่า เอช คิว หนึ่ง มาที่ตรงนี้ ลองมาดู เอช คิว หนึ่ง รู้จักวงไหนบ้างนะครับ เอช คิว หนึ่ง เนี่ย คือรู้จัก connected วงนี้ วงนี้อยู่แล้ว เราต้องทำ static route มาหาวงนี้กับวงนี้ให้ได้ อ่า ต้องเป็น static route นะครับ อ่า config ยังไงเรามาดูกันนะครับ ผมคลิกมาที่ เอช คิว หนึ่ง นะ และผมจะพิมพ์บอกว่า ไอ พี นะครับ ไอ พี นี่นะ route ไปที่ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ สแลช ยี่สิบสี่ นะครับ นี่คือมาที่ตรงนี้ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ สแลช ยี่สิบสี่ ให้อ่าส่งไปทางไหน next hop สิบจุดสิบจุดสิบจุดสอง ก็คือส่งไปทางนี้ครับ สิบจุดสิบจุดสิบจุดสอง มาทางนี้เลย โอเค นี่คือแสดงว่ารู้จักวงนี้เพิ่มแล้ว จะมา หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้า ล่ะ ที่เจ้า เอช คิว นะครับ ก็ ไอ พี route หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหกจุดศูนย์ สองห้าห้า สองห้าห้า สองห้าจุดศูนย์ นี่คือ slash ยี่สิบสี่ นะ อ่า slash ยี่สิบสี่ ก็คือมาวงนี้นะครับ ให้โยนไปที่ สิบจุดสิบจุดห้า มันต้องโยนมาทางนี้นะ ในขอบจุดไอ้ตรงเนี้ย ไอ พี อะไร คือ สิบจุดสิบจุดสิบจุดห้า ก็คือที่ขานี้ คือถ้ามาจากตรงนี้มานี้นะ ให้ส่งข้อมูลเนี่ย จะไปเนี่ย จะส่ง packet ไปที่ หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหก จะต้องส่งมาที่ next hop เบอร์นี้ อ่า นี่พิมพ์เข้าไป ลองมาดูกันนิดนึงที่เจ้า เอช คิว นะ นะครับ ที่ เอช คิว หนึ่ง ก่อนนะครับ Config ไอ พี route หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด นะครับจุดหนึ่งจุดศูนย์ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า จุดศูนย์นะ สิบจุดสิบจุดสิบจุดสอง enter อีกวงหนึ่ง ไอ พี route นะครับ ไอ พี route นะ หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้า นะครับจุดสิบหกจุดศูนย์ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์นะครับ ไปทาง สิบจุดสิบจุดสิบจุดห้า enter เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยนะนะครับ ถ้าเราโชว์ ไอ พี route เดี๋ยวเราก็มาโชว์ย้ำกันอีกทีนะ แต่เอาคร่าวๆก่อน โชว์ ไอ พี route enter เนี่ยมันคือมี static route โผล่ขึ้นมาแล้วอีกสองอัน connected ก็มีอยู่สอง static route ก็มีเพิ่มมาอีกสองอ่าโอเคนะนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวเดียว อ่า เมื่อกี้ผม copy ไปอย่างอย่างเนาะอืมครับ ก็ copy ก่อน นี่คือส่วนของ เอช คิว นะครับ ส่วนของ เอช คิว ต่อนะครับ เอช คิว อีกตัวหนึ่งเหลือ เอช คิว สอง นะครับ เอช คิว สอง นะครับ จากภาพนี้ เช่นเดียวกันเลยครับ ไอ้ตรงเนี้ยรู้จัก connected connected ตรงนี้อยู่แล้ว แต่ต้องทำ static route มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ให้ได้นะครับ นี่เลย ไอ พี route ไป สิบจุดสิบจุดศูนย์ slash สามสิบสอง มาวงนี้นะครับ ใช้แบบ static route นะครับ ให้โยน next hop ไปที่ สิบจุดสิบจุดสิบจุดหก ก็คือ next hop มาที่เบอร์เนี้ยคือ สิบจุดสิบจุดสิบจุดหก โอเคนะนะครับ อันนี้ก็จะรู้จักตรงนี้เพิ่ม ไอ พี route หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ ก็คือมาวงนี้ ก็คือเหมือน static route มาหาวงนี้ นะครับ สองห้าห้า สองห้าห้าจุดศูนย์ slash ยี่สิบสี่ สิบจุดสิบจุดสิบจุดหก ก็คือ next hop มาที่เบอร์นี้ อ่านะครับ next hop มาที่เบอร์นี้ที่เป็น สิบจุดสิบจุดสิบจุดหก นะครับ โอเค แบบนี้คือเรียบร้อย เดี๋ยวผมพามา config นะครับที่ เอช คิว สอง นะนะครับ ก็ config terminal ไอ พี route นะครับ สิบจุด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 ศูนย์ นะครับ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า จุด อ่าเลขเบิ้ลนะ สองห้าห้าจุดสองห้าสอง นะครับ สิบจุดสิบจุดสิบจุดหก enter อีกวงหนึ่ง ไอ พี route นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดศูนย์ สิบจุดสิบจุดสิบ นี่คือที่ผมพิมพ์ตามนี่คือในหนังสือเลยนะนะครับ จุดหก enter เรียบร้อยละ ลองโชว์ ไอ พี route ดู copy มาก่อน เตอร์ เรียบร้อยละ ขออนุญาตทุกคนน่าจะเข้าโหมด config ได้อยู่แล้วเนาะนะครับ ผมก็เลยขอตัดออกนิดนึงนะ จะได้แบบดูไม่ไม่เยอะเกินไป อ่า นี่คือที่เรา config เข้าไป ทั้ง เอส คิว หนึ่ง เอส คิว สอง แล้วก็ branch หนึ่ง ถือว่าครบแล้ว แต่ work หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องไปเช็คกันนะครับ อันนี้โชว์ ไอ พี route ที่ เอส คิว สอง เนี่ย เรียบร้อยแล้ว static route เข้าไปแล้วนะครับ เราจะเช็คได้ยังไงอ่ะนะครับ เอาแบบง่ายๆก่อน อ่าเนี่ยถ้าเกิดว่ารกหูรกตานิดนึงตรงนี้นะ ก็ delete เป็นไปบ้างนะ delete ไปบ้างตรงนี้ อ่า delete ไปละนะครับ ผมลอง ping ซินะครับ ลองทดสอบสัญญาณนิดนึง จากโน้ตบุ๊กสองไปหาปรินเตอร์เนี่ยได้ไหม ลองดูนะโน้ตบุ๊กสอง ping มาหาปรินเตอร์ นะครับ อ่า fail เอาหลายๆรอบหน่อย อ่า fail fail เยอะในใจคอไม่ดีนะ ping ครั้งแรกๆเนี่ยมันก็จะช้าหน่อย อ่า fail นะครับ ลองอีกทีนึง success ครับ เนี่ยมันต้องลองหลาย ๆ ครั้งหน่อยนะครับ อ่า นะครับ รอ รอหลาย ๆ ครั้งหน่อย success แล้ว นี่คือ ping เจอแล้วครับ ping เจอแล้ว แล้วฝั่งของ client อ่า client ล่ะนะครับ client ที่เป็น wireless นะครับ wireless เนี่ยเราเซตไว้เรียบร้อยแล้ว เราลองลองเชื่อมต่อสิ client หนึ่งกับโน้ตบุ๊กหนึ่งมาหา printer อ่า ก็ success แล้วเหมือนกัน นะครับ โน้ตบุ๊กมาเนี่ยหนึ่งมาหา printer ก็ ping เจอนะครับ แสดงว่าน่าจะ work เรียบร้อยแล้ว แบบนี้คือสามารถคุยข้ามวงกันได้แล้วนะครับ ทีนี้ ผมมีคำถาม ถ้าเราอยากรู้ว่าโน้ตบุ๊กสองเนี่ยนะครับ มันวิ่งผ่านเราเตอร์อะไรบ้างจนไปถึงปรินเตอร์เนี่ย มันวิ่งผ่านเราเตอร์เนี่ย layer สามอะไรบ้างเนี่ย เราสามารถใช้คำสั่งอะไรบ้างที่บนโน้ตบุ๊กสองเพื่อแสดงเส้นทาง เราสามารถใช้คำสั่ง traceroute ได้นะ นะครับ คำสั่ง traceroute เนี่ย ผมคลิกมาที่โน้ตบุ๊กสองนะนะครับ ตรงนี้ผมมาดูนิดหนึ่ง ถูกต้องนะใช้คำสั่ง traceroute เมื่อกี้เนี่ยผมรู้ว่าผม ping เจอแน่ๆ ping เจอปรินเตอร์หนึ่งเจ็ดสองจุด สองเก้าจุดสิบหกจุดสาม หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าอ๋อโทษทีต้องจุดสามสิบสินะ อืมนะครับโอเคอ่านี่คือ ping เจอ แสดงว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็สามารถสื่อสารกับปรินเตอร์ได้ ผมอยากรู้ว่ามันมันได้วิ่งผ่านยังไง T R A C E R T ลอง traceroute ไปที่ปรินเตอร์ดู หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหกจุดสามสิบ โอเค อ่า นี่คือผมลอง traceroute นะนะครับ แสดงว่า ผมอยู่ที่โน้ตบุ๊กสองนะครับ ผม traceroute ดูเนี่ย มันบอกว่าวิ่งผ่าน หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง แสดงว่าจดหมายมันวิ่งผ่านเนี่ยคือผ่านจุดนี้ครับ นี่คือ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งเนี่ยมันอยู่ขานี้ อ่า วิ่งผ่านอะไรบ้าง สิบจุดสิบจุดสิบจุดหนึ่ง มันคือขานี้ครับ สิบจุดสิบจุดสิบจุดหนึ่ง แสดงว่า packet มันวิ่งผ่านตรงนี้ ผ่านอะไรอีกบ้าง สิบจุดสิบจุดสิบจุดห้า ก็คือเป็นเป็นขานี้วิ่งผ่านจุดนี้ จนไปถึง หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหกจุดสามศูนย์ ก็คือมาถึง จุดนี้ แสดงว่าเนี่ยคือมันวิ่งผ่านจุดนี้ อ่าวิ่งผ่านในส่วนของ เอส คิว หนึ่ง วิ่งผ่านในส่วนของ เอส คิว สอง และก็จนถึงปลายทาง เห็นไหมครับ นี่คือการ trace route เราก็จะเห็นเส้นทางในการส่งข้อมูล นะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมอยากให้เราเข้าใจมากกว่านี้นะครับ ผมขออนุญาตโชว์ route นิดนึงนะนะครับ โชว์ route ทั้งสามตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมขอโชว์ไว้นิดนึง branch หนึ่ง อ่านี่ผมไปพิมพ์อะไรครับเนี่ย โชว์ ไอ พี route enter อ่าขอขอโชว์ไว้นิดนึง อันนี้คือ branch หนึ่งนะ branch หนึ่งโอเค ประมาณนี้ เอส คิว หนึ่ง ขออนุญาตโชว์เหมือนกัน โชว์ ไอ พี route โอเค เอส คิว หนึ่ง ประมาณนี้ อ่า ขอโชว์ไว้นิดหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เอส คิว สอง อ่าโอเค โชว์ไว้พอดี ไม่เป็นไร อ่าโผล่ตรงนี้เลย อันนี้ของของ เอส คิว หนึ่ง เนาะอืมนะครับ ของ เอส คิว หนึ่ง อันนี้คือของ branch หนึ่ง ผมอยากเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ แสดงว่า packet ที่เราไปหาปรินเตอร์นะครับ เราสร้าง packet ขึ้นมาหนึ่งฉบับ อ่านะครับ เหมือนเรา ping ก็ได้นะครับ destination ไปไหน source ไปไหน ถ้า source เนี่ยมันมาจาก หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง จุดหนึ่งศูนย์สอง ถูกไหมครับ แล้ว destination ล่ะ destination ไปไหน เรา ping มาหาอะไร printer ใช่ไหมครับ มันต้องเป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหก จุดสามศูนย์ ถูกไหมครับ อ่า นี่คือจุดสามศูนย์นะ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า หลักการทำงานของมันที่เราคุยกันนะครับ มันเช็คก่อนว่า เฮ้ย ต้นทาง นะครับ source กับ dest อยู่วง network วงเดียวกันหรือเปล่านะครับ มันจะเช็คอย่างนี้ ปรากฏว่ามันอยู่คนละวงกันนะ หนึ่งเก้าสอง กับ หนึ่งเจ็ดสองเนี่ย แน่นอนมันต้องอยู่คนละวงกัน พออยู่คนละวงกันเนี่ย packet ตรงนี้ครับ มันจะถูกส่งให้กับทาง gateway แสดงว่าจดหมายเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้ว เราเตอร์มันจะดูแค่เลข network นะครับ เช่นเนี่ยว่าคุณจะไปไหน คุณจะไปไหนครับเมื่อกี้ คุณจะไป หนึ่ง เจ็ดสองจุดสองเก้า จุด สิบหก ดูแค่นี้พอ ดูแค่เลข network ของมันนะครับ นี่คือจะไป หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหก ใช่ไหมครับ เมื่อกี้คุณจะไปจุดเท่าไหร่นะ จุดสามสิบ ดูแค่เลข network ไอ้เราเตอร์ตัวนี้ครับ มันก็จะมาเช็คในส่วนของ routing table ว่าเฮ้ยไหน หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้า หนึ่งเจ็ดสอง นี่ไง หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหก คุณจะไปตรงนี้ใช่ไหม หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหก อ่า ถ้าคุณจะไปตรงนี้นะ ผมจะส่งคุณไปทาง สิบจุดสิบจุดสิบจุดหนึ่ง ไอเนี้ยถามว่า ไอ พี ของใคร ไอ พี ของ เอช คิว หนึ่ง นะ มันก็เนี่ย มันก็เช็คใน routing table มันก็ส่งจดหมายมาให้กับ เอช คิว หนึ่ง อย่างนี้เลยนะครับ ไอ เอช คิว หนึ่ง เนี่ย พอมาปุ๊บเนี่ย มันก็เช็คใน routing table ของมันเองว่า เฮ้ย นะครับ เนี่ยผมจะส่งข้อมูลไปที่ไหน อ่า นะครับ เนี่ยแป๊บนึงนะ ผมต้องการส่งข้อมูลไปที่ หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้า จุด สิบหก จุด สามศูนย์ ตรงไหมครับ มันก็ดูแค่เลข network ว่า เฮ้ย หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้า นะครับ จุดสิบหก ฉันรู้จักไหม พอมาเช็คดูปุ๊บเนี่ย หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหก มาไล่ๆดู อ๋อ นี่ไง หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหกจุดศูนย์ นะครับ เนี่ยฉันเจอแล้วเลข network นี้นะครับ ให้ส่งไปทาง สิบจุดสิบจุดสิบจุดห้า โอเค สิบจุดสิบจุดสิบจุดห้า คือใคร มัน ไอ พี ของเจ้า เอช คิว สอง คือเราเตอร์ตัวนี้ นี่คือมัน ไอ พี เนี่ยคือ สิบจุดสิบจุดห้า มันก็ส่งจดหมายมาหาตรงนี้ แต่ destination มันต้องเหมือนเดิมนะ คือปลายทางนะครับ ไปที่ หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้า จุดสิบหก จุดสามศูนย์ นะครับ ไอเนี้ย destination เนี่ยคือไปที่ หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหก พอมาถึงที่เช่า เอช คิว นะครับ เอช คิว สอง เนี่ย มันก็เช็ค routing table ของมัน ไป หนึ่งเจ็ดสอง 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 อ่า นี่ไง หนึ่งเจ็ดสองจุดสองเก้าจุดสิบหก เลข network วงนี้ที่คุณจะไปเนี่ย มันเป็น connected ของฉันนะ มันอยู่ทางขาไหน ทางขา เอฟ ศูนย์ ทับศูนย์ ไอ้นี่คือขา เอฟ ศูนย์ ทับศูนย์ คือขานี้ มันก็จะส่ง packet ตรงเนี้ยมาที่ขา เอฟ ศูนย์ ทับศูนย์ ตรงนี้เลยนะครับ ส่งมาที่ เอฟ ศูนย์ ทับศูนย์ ตรงนี้เลยนะครับ ส่งมายังที่สวิตช์สวิตช์เนี่ยมันก็จะดูเรื่องของ MAC address table แต่วันนี้เราเราสนใจแค่ static route นะนะครับ มันก็จะส่งเนี่ยมาให้กับปรินเตอร์เนี่ยจนถึงปลายทางจนได้ เนี่ยที่ผมอธิบายให้มันคือจะดู routing table ของ router แต่ละตัว และค่อยส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ เวลากลับมันก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นี่คือมันก็สื่อสารกันได้เรียบร้อยโดยใช้ static route นะครับ